สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในสูตรนี้คลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะฮะก็อ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับปรับปรุงไปแล้วกันแต่ว่าหลังๆในสูตรสอง สองนี่ไม่มายาวๆเลยนะฮะหลายงวดแล้วเนาะเออนะครับอ่ะมันก็ใช้ควบคู่ไปไม่มาก็ยังมาในหลักหน่วยนะเออนะมันยังมาในเลขเด่นในหลักหน่วยเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับหลักหน่วยเนี่ยนะฮะมันชนกันในที่ในหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับเนาะเนี่ย เออเนี่ยถ้ามันชนกันแบบเนี้ยนะ เนี่ยมาหนึ่ง สอง สามนะก็มาสองนะมีศูนย์มาด้วยนะในสูตรนี้ สูตรสอง สองเนี่ยนะถึงยังไม่เข้าถึงมันไม่เข้าก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะเลขเด่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะแล้วก็จะมาดูในสูตรนี้ด้วยนะสูตรวิ่งบน อ่ะก็มาสองมาศูนย์เนาะ อันนี้ก็อาจจะมีบางงวดนะที่ไม่มานะอาจจะมาล่างก็มี นะครับ อ่ะมาตามกันต่อเลยกันนะครับมาดูในสูตรสอง หนึ่งนะฮะแล้วก็สอง สองกันเนาะสำหรับในงวดที่แล้วนะฮะออกไปเลขเบิ้ลอีกแล้วเลขเบิ้ลอีกแล้วไม่ออกเลขเบิ้ลก็ออกเลขเดิมเลขเก่าเนาะนะครับเนาะ ในสรุปหวยผมก็ไม่ได้จับไปให้สองศูนย์เนาะมีเด่นสองอยู่นะครับ ก็มีสูตรสามตัวนะที่เข้านะครับ อืมมีเข้าสามตัวด้วยนะก็ก็เข้าไปในสูตรนะครับ ในสูตรสอง หนึ่งเก้าสองเนาะนี่เข้าสามตัวแล้วก็ตัดเข้าล่างด้วยเนี่ยอันนี้เข้าหลายงวดแล้วเนาะอ่ะเข้าสองงวดแล้วนะครับ เนี่ยสูตรมันเริ่มมาแล้วนะครับเนาะ ส่วนนะครับในสูตรสอง หนึ่ง สอง สองมาดูในนะครับสูตรสอง หนึ่งกันก่อนเลยนะครับก็ผลในงวดที่แล้วนะครับออกหกตัวแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์นะ งวดที่แล้วผมก็ให้เก้าเนาะ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์ ล่าสุดผมฟันแปดเนาะฟันแปดไม่มีเลยนะฮะ ในสูตรสอง หนึ่งนะครับก็มาแค่หลักหน่วยนะครับมาแค่ในเด่นสองเนาะแล้วก็ในเด่นสาม นะครับส่วนในสูตรนะฮะสอง สองเหมือนกันก็มาสามนะมาสองเนาะมาศูนย์เออมาสามตัวเลยนะครับผิดแค่เลขหนึ่งนะที่ไม่มานะครับมาดูทั้งสองสูตรนี้แล้วกันนะครับก็สูตรแรกกันก่อนนะฮะก็จะเป็นที่ในสูตรสอง หนึ่ง สูตรสองหนึ่งนะครับเราก็จะนำผลในงวดที่แล้วมานะฮะทั้งหกตัวเลยเนาะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์นะครับเนาะอ่ะก็จะหานะครับในที่หลักสิบหลักสิบจะนำในที่ในหลักหมื่นนะคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับหลักสิบคูณสองเนาะแล้วก็หน่วยก็จะคูณสอง นะเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะฮะสอง สองเป็นสี่ ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ หนึ่งบวกกันกับสี่นะฮะก็จะเป็นในที่ในห้าเนาะก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหก ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็นำหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่เก้าเนาะอ่าศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์นะก็ได้ศูนย์ตรงนี้เพิ่มแต้ม ลดแต้มนะฮะแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ในสูตรสองหนึ่งนะฮะในหลักสิบก็จะเป็นในที่ในห้ากับหก หลักหน่วยเป็นแปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะฮะ อ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรสองสองนะมีสองหนึ่งนะครับก็ต้องมีสูตรสองสองนะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะมาทั้งหกตัวศูนย์เก้าสาม สามสองศูนย์นะเออมันจะมาสองอีกไหมเนี่ยนะครับเนาะ แต่ผมว่าไม่น่า ไม่น่ามาเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนอาทิตย์ใหม่แล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์มันหยุดนี่สองก็หนีไปแล้วนะครับเนาะ <laughs> อาหารในที่ในหลักสิบนะก็นำในหลักแสนนะครับคูณแปดหลักหมื่นคูณเก้าเนาะ หลักหน่วยคูณสาม ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะฮะศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ จะบวกกันเป็นหนึ่งนะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสอง ในหลักสิบนะส่วนในที่ในหลักหน่วยนะก็นำในหลักแสนคูณด้วยสาม หลักพันคูณเจ็ดหลักหน่วยคูณด้วยแปด ศูนย์นะฮะเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ ก็จับบวกกันเป็นหนึ่งนะลดแต้มไปหนึ่งศูนย์เก้าแปด สลับในสูตรสอง สองเนาะในที่ในหลักสิบนะก็จะเป็นในที่ในหนึ่งกับสอง หลักหน่วยเป็นหนึ่งศูนย์เก้าแปด อ่ะเปรียบเทียบกันดูนะฮะทั้งสองสูตรเลยในงวดนี้นะฮะหลักหน่วยก็ชนกันสี่ตัวเลยนะครับเนาะชนกันในที่ในหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดนะครับเนาะเนี่ยชนสี่ตัวนี่มาแน่ๆแหละนะครับเนาะจะเป็นสูตรไหนที่จะมาสูตรนี้หรือเปล่านะสูตรสอง หนึ่งไหมหรือสูตรสอง สอง นะครับเนาะอ้าวก็ขอให้มาแล้วกันนะครับจะเป็นสอง หนึ่งที่จะเข้าหรือจะเป็นสอง สองที่จะมานะเพราะว่าไม่มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะจับคู่นะฮะทั้ง สองสูตรเลยนะฮะก็จะได้นะครับในสูตรสอง หนึ่งก็จะเป็นในที่ในห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ แล้วก็หก หนึ่งนะฮะ สูตรสอง สองเนาะ ก็จะเป็นในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หนึ่งนะครับ สองศูนย์สองเก้าเนาะแล้วก็สอง แปดนะฮะ อ่ะทั้งสองสูตรเลยเนาะก็จะเป็นในสูตรไหนที่จะมานะครับสูตรสองหนึ่งไหมหรือสูตรสองสองนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับเนาะ หรือว่านะฮะอ่ะมาดูในสูตรบนนะฮะ เด่นบนในสูตรนี้นะก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะฮะเนาะ อ่ะในล่าสุดนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์เก้าสามสามสอง ศูนย์นะครับก็มาในที่ บนนะอ่ะทั้งสองทั้งศูนย์เลยนะฮะ ในล่าสุดนะครับสูตรนี้ก็คือจะเอาในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่หลักพัน หลักพันกับหลักร้อยเนาะสามบวกกันกับสามนะครับก็จะเป็นในที่ในหก ก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนะฮะเนี่ยห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะ ก็มีห้าหกก็คือในสูตรสองหนึ่งสูตรนี้ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสองตัวนะหรืออาจจะไปดูในสูตรสามตัวด้วยเนาะอ่าสูตรสามตัวที่ลงไปให้นะฮะในที่ในก่อนหน้านี้นะครับโดยเฉพาะในสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับสูตรหนึ่งเก้าสองนี่มาสองงวดแล้วนะครับในงวดที่แล้วนี่ก็เข้าไปนะครับในตรงนี้เนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบดูกับในสูตร เด่นบนนะครับ อ่าสูตรเด่นบนให้ไป ศูนย์สองนะศูนย์หนึ่งสองอ่ะมันก็มีอยู่ในนี้ด้วยศูนย์สองเนี่ย เนี่ยในงวดก่อนก็มีสอง สาม สี่อ่ะมีสองมีสามเนี่ย เนี่ยในรอบนี้ อ่ะถ้ามันชนกันก็มันอาจจะมาเลขหนึ่งก็ได้เนาะ อ่ะคนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ